อ้าว นมัสการครับปู่ครับ มื้อนี้ก็มาตามต่อหลวงปู่เพิ่นบ่สำบายพี่น้อง
เออ
หลวงปู่บ่สำบายก็พอดี ได้ไปแนวทาง
โอ้ ได้ 461
อ๋อ
เขามาเอานั่น ผู้มันมาเอามันก็บ่ฉลาดตายมันก็
46
ได้ 384 มันก็ยังซื้อบ่ถืกอยู่ มันบ่ซื้อ ไปซื้อตัวอื่นพุ้นยังมาเอา ครับ เพียง
อ๋อ งวดนี้ 461 มันบ่ปู่
เออ งวดก่อนว่าหั้นได้ 384
โอ้ นี่นะครับ งวดนี้ได้ 461
843 เว้ย
ครับ อ๋อ นะครับ ก็ลองเบิ่ง
มันบ่ซื้อ มันไปซื้อตัวอื่นเลย
ก็ได้เลขคักๆ ก็บ่ได้ซื้อนะ โอ้ เสียดาย ผมเข้ามาอยู่ หลวงปู่ละนอนอยู่ ผมก็ได้บ่กล้าปลุก
บักอันนี้บ่ฉลาด
ครับ
ได้เลขเพิ่นเด้อ
นี่นะครับ
งวดก่อนได้ 384
ครับ
เลขออก 38 ล่าง
ครับ
มันก็ยังบ่ถืก
โอ้
บัดนี้เลขมาออก 48 เอ้ย 843 อีกมันก็ยังบ่ถืกอีก
ครับ โอ้
บัดนี้มันมาเอาใหม่นี่ได้ 461
อ๋อ ก็คือมาเอาใหม่นี่ก็คือเป็น 461 นะปู่
เออ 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 หมอนี่มันบ่ฉลาด
ครับ สาธุ สาธุนะครับ 461 เด้อ งวดนี้นะครับ
เอาก็ตัดซื้อสองตัว เลขบ่ใกล้เข้าสามตัวแล้ว
ครับ ตัดซื้อสองตัวเอา
เออ